สวัสดีกันอีกคลิปค่ะ คลิปนี้บ่อที่ 3 ของวันนะคะ
สามหม่องนี่ครับมื้อนี้
มื้อนี้พามาเบิ่งน้ำทะเลค่ะคุณ
หม่องแรกงานแมคโครอย่าง
งานชั่วโมง
งานพลอยครับ ที่สามของงานพลอยอยู่ครับ
เบิ่งค่ะ ฝนตกค่ะ น้ำขังดีขนาดค่ะ หินลูกรัง
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่จะได้เอาเทรลเลอร์ไปรับท่านสารวัตรกลับบ้านค่ะ งานหมดแล้วทางคุณ เรียบร้อยแล้วเด้อลูกพี่ มาหับเอาเด้อว่าซั่น ฝนตกค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะ ให้กิน ถือมาลูกหนึ่งมันติดมือ
หาอะไรเหรอ
ไม่ใช่เงาะโรงเรียน เป็นเงาะสี ช่วงนี้มันยังไม่ออก เงาะมันยังไม่เยอะ ถอยเข้าอีกนายอ้อย เบิ่งเสี่ยคำทอนค่ะ เขาสิขึ้นโน่นนี่ค่ะ ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้ว งานก็เริ่มร่อยหรอ หรอร่อยคักแล้ว <laughs> แต่ปานนั้นก็ยังอยากได้นั่นอยากได้นี่อยู่ อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากได้หยังอีก ฮะ อยากได้หยังเกาะ
โลเบต
มาโลเบตโลเบิดอยู่นี่ <laughs> สิเอาเงินไสมาซื้อให้ ฮะ
S700 อีกคันหนึ่ง พร้อมหางลาก
อืม
แมคโครหนึ่งหางครับ รับจ้างลากพร้อม
อา
แล้วก็ซื้อหางเซมิดำมาไว้จักหางหนึ่ง
อืม
โครงการครับ
ป้องกันความฝันลมๆแล้งๆ
แล้วก็ เวลา มีใครจะรับจ้าง เขาจะจ้างเราย้ายรถแมคโครแล้วก็ใส่หาง
แล้วก็ไป
ลากแมคโครไป เวลาไม่มีงานลากแมคโครครับ เราก็ไป หางดำใส่ไปแล่นหินนำเขา
อืม
โอ้แจ๋วเลย
แจ๋วเลยแม่นบ่
แต่ว่าน้ำมัน 35-40 ครับ <laughs> ป๊าดคันคนเฮ็ดบ่ได้มันก็สิบ่นั่นอยู่บ่ฮึ
อือฮึ
มันสิบ่ขึ้นอยู่บ่ราคาของอะ
อืม ขึ้นหมดแล้ว
ราคา
ขึ้นหมดแล้ว
สมมุติว่าคนแล่นบ่ได้นี่เอ้า
อืม
คนมันวิ่งไม่ได้ ราคานี้เนี่ย เขาจะไม่ขึ้นราคาเหรอ
ขึ้น เขาก็ว่าจะขึ้นราคาค่าแรงคนงานอีกอยู่เดะ
เขาก็สิบ่ขึ้นอยู่บ่ราคาค่าแล่นรถค่าอิหยังก็ได้
ขึ้นหมดล่ะ ตาม วัฒนจักรของมันนั่นล่ะ
ติดต่องาน
อือ คนเกี่ยวหญ้า
จักร้อยเที่ยวบ่
<chuckles> โชคดีตั่วเพิ่นมา คันเพิ่นมาติดต่องาน
มีอะไรครับ
เดินไปหาดูสิ เผื่อได้งานค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ <chuckles> ค่ะ อา เป็ดออกตัวค่ะทีนี้ อ้าว คือได้ซุกทางนั้น จวดจวด ไปแล้วพุ่น ไปในพุ่นละ ลูกค้ามาติดต่องานหรือเปล่า มาคุยกันเฉยๆ ลูกค้ามาเอาอะไร ฮะ เอาสติกเกอร์ไปให้ลูกค้านำบ่
โอ้ รถแดงมาจากไหน
ลูกค้า มันมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวค่ะ มันมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวเหรอ หึ
เกี่ยวหญ้า
มันวางไหน มาติดต่องานติ
ต่องาน แต่ว่าปูนหม่องลงมันอยู่ไกล
ไปเอาอยู่แถวพุ่นตั๊ว เลาะๆ นาพุ่น
จุดที่ 3 ครับ จุดที่ 3 ของการวิ่งดินวันนี้ครับ เมื่อวานก็สองจุดครับ สองบ่อ มื้อนี้สามบ่อครับพี่น้อง แต่ว่าบ่อแรกไม่ได้ใช้รถดำครับ ใช้แต่แมคโครครับ พอได้ค่าลูกน้องครับพี่น้อง ได้ค่าลูกน้อง ได้ค่า ก็ถามว่าเหลือไหมนะ ย้ายบ่อยๆ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ขอให้มันมี ก็ไม่ถือว่ายากเท่าไหร่นะครับ รถใหญ่เฮามีอยู่แล้วครับ เตรียมพร้อม แม่นหยังน้อบัดนี้ แม่นหยังลูกเป็ด ไปหยัง ฮะ ให้เอาทางพี้ติ เอาหญ้าหวาย ลาวบอกให้เอาหญ้าหวายให้ลาวบ่ โอ้ เอาหญ้าหวายไปใส่เฮือน เอา